ถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้หนักพอสมควร
ครับ
ก็เลยทำให้ประชาชนเดือดร้อนกันอย่างหนักนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ไปตรวจทานน้ำท่วม แล้วก็ไปดูว่าจะช่วยเหลืออะไรยังไงได้บ้างนะครับ เพื่อให้ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ลงเข้าไปช่วยเหลือนะครับ แต่ล่าสุดตอนนี้มีข่าวกระแสออกมาบอกว่าบิ๊กป้อมก็จะลงไปช่วยน้ำท่วมเช่นเดียวกัน แต่ว่าวันที่จะลงไปพร้อมกับท่านนายกเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าเขามีการสลับวันกัน เดี๋ยวคนจะหาว่าเป็นการวัดพลังกันอีกนะครับ ส่วนท่านนายกครับ นอกจากไปเดินทางดูน้ำท่วมแล้วเนี่ย ก็ยังไปไหว้พระสามพี่น้องครับ แล้วก็มีชาวบ้านนำเอาทุเรียน3ลูกมาให้กับ3ปอเนี่ยแหละครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับขออภัยครับมหาดไทยครับท่านอนุพงษ์นะฮะลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมครับก็มีสสพรรคพลังประชารัฐมาร่วมต้อนรับไม่ว่าจะเป็นท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วก็มีสสในพื้นที่ที่ใกล้เคียงเนี่ยรวมทั้งหมดประมาณสัก20 คนมาร่วมเดินทางไปกับท่านนายกด้วยนะครับ ท่านนายกได้เข้าไปนมัสการพระสามพี่น้องและหลวงพ่อขาวครับอยู่ที่วัดบ้านซ่านที่อำเภอศรีสำโรงจากนั้นก็ไปสนทนาธรรมกับพระภารุพงศ์พานุวิโสนะครับซึ่งเป็นรองเจ้าวาดวัดบ้านซ่าน แล้วก็มาร่วมรับฟังสรุปสถานการณ์น้ำพร้อมกับกล่าวถึงประชาชนที่มารอเนี่ยแหละครับบอกว่าจากการลงพื้นที่มาสำรวจความเสียหายเข้าใจความรู้สึกของพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยอยู่ณขณะนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับก้าวผ่านอุทกภัยนี้ไปให้ได้ยืนยันว่ารัฐบาลเขาจะดูแลอย่างเต็มที่ที่สุด โดยระหว่างที่ออกมาเจอประชาชนเนี่ยก็มีประชาชนเข้ามาห้อมล้อมแล้วก็มีคนที่นำเอาทุเรียนแบบนี้ครับมาให้ท่านนายก3ลูก
อืม
บอกว่าท่านนายกนี่คือทุเรียนพันธุ์ดีรสชาติอร่อยครับ ที่ให้3ลูกเนี่ยท่านนายก1ลูกนะ ฝากให้บิ๊กป้อมด้วยอีก1 ลูก
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ฝากให้ บิ๊กป๊อกด้วย
สามปอ
ท่านอนุพงศ์อีก1ลูก
อ๋อ 3
ก็
อืม
คน 3 ลูก
3 ลูก3 พี่น้อง
ครับ
ค่ะ
ท่านนายกบอก ได้เดี๋ยวจะเอา3ลูกเนี้ย1ลูกไปให้บิ๊กป้อมนะเดี๋ยวจะส่งให้ถึงมือเลย
ค่ะ
และท่านยังแซวอีกด้วยโอ้ยทุเรียนนี่ท่าทางจะอร่อยเดี๋ยวจะกินทั้งเปลือกเลย
ค่ะ กินเปลือกทุเรียน
จะกินทั้งเปลือกเลยเอาใจชาวบ้านนะครับไปดูครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันดูครับ
เอาไปแบ่งลุงป้อมสักลูกก็ได้ครับ ไปให้ลุงป้อมลุงป้อมลุงตู่ กินทั้งเปลือกเลย
นี่เห็
ปรบมือกันใหญ่เลยนะพี่บ๊อบกินทั้งเปลือกเลยอย่างนี้เลยนะคะ
นไหม เฮกันใหญ่เลย เขา พูดถึงความสมัครสมานสามัคคี
ค่ะ
แต่กินทั้งเปลือกเนี่ยผมไม่แน่ใจนัยยะแล้ว <laughs> ไอ้นี่
คืออะไร
พูด แปลความไม่ถูกจริงๆนะครับ
ค่ะ
มีรายงานต่อครับว่ากำหนดการของบิ๊กป้อมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่จะต้องเดินทางไปตรวจน้ำท่วมที่นครราชสีมาที่โคราชเนี่ย29 กันยายนนี้ถูกเลื่อนออกไปครับ ตอนแรกไปเป็นวันที่30กันยายนแต่ตอนนี้เลื่อนออกไปอีกแล้วก็ไปเป็นวันที่1ตุลาคมแทนครับลงไปตรวจน้ำท่วมที่โคราชเพราะเนื่องจากว่าพลเอกประยุทธ์ท่านนายกเนี่ยมีกำหนดการลงพื้นที่ไปดูน้ำท่วมที่ชัยภูมิในวันที่29กันยายนและจะลงไปที่นครศรีธรรมราชวันที่30กันยายนก็เลยทำให้บิ๊กป้อมขอเนี่ยเลื่อนออกไปแล้วกัน
ครับ
ไม่อยากไปชนกับท่านนายกเดี๋ยวสื่อจะหาว่าวัดพลังกันอีก
เดี๋ยวจะวัดพลังกันอีก
และเดี๋ยวทางสสจะเลือกเดินทางไปไม่ถูกว่าจะไปกับนายกดีหรือว่าจะไปกับหัวหน้าพรรคดีเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เนี่ยแหละครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเป็นปัจจัยหนึ่งก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ต้องมาต้อนรับด้วยแล้วก็มารายงานสถานการณ์ซึ่งจะตรงกับวันที่ท่านนายกและรองนายกเนี่ยลงพื้นที่ไปพร้อมๆกัน จริงๆเห็นใจสื่อ
อืม
กลัวสื่อแยกตัวไม่ถูกเลยจะไปลุงป้อมหรือลุงตู่ดี
ค่ะ